ว้าว หิมะหิมะ หิมะครับหิมะ หิมะ โอ้ หิมะครับหิมะเลย เย็นเจี๊ยบ แต่ดูแล้วสกปรกสกปรกหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะดำๆหน่อย แต่ก็ยังขาวโพลนอยู่นะครับ เส้นทางนี่ขึ้นมาตรงนี้ บนยอด top Stelvio นะครับ เราขึ้นไปข้างบนต่อนะครับ โอ้ย เมื่อกี้มุมที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้อยู่ตรงนู้นนะครับ จะมีร้านฮอทดอกมีร้านขาย souvenir ชุดจักรยาน ขายผ้าพันคอ หลายๆอย่าง ที่กันหนาวครับ โอ้บนนั้นนี่ บนนู้นยอดนู้นหอคอยนั้นเรายังไม่เคยไปเลย ถ้าทางจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ โอ้โห มุมนี้สุดยอดจริงๆ โอ้โห ลมแรงมาก ลมแรงสุดๆ ตรงไหนจ๊ะ
ตอนนี้พี่แอร์
โอ้โห ซุปเปอร์พับ ซุปเปอร์พับครับ